โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในฟาร์ม 19 นะครับ วันนี้มาอยู่กับรถเกี่ยววรพจน์การช่างนะครับผมนี่เลย นะฮะวันนี้ครับจะพามาเกี่ยวข้าวนะครับจะพามาเกี่ยวข้าวนะครับผมประมาณ10 ไร่นะฮะนี่เลยนะครับผมพอดีไปรับมาไร่ละพันนะครับผมก็เห็นเขาบอกว่าเกี่ยวยากนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูหน้างานนะว่ามันจะเกี่ยวยากแค่ไหนนะครับเขาบอกว่าต้นไม้เยอะนะครับวันนี้รถเกี่ยววรพจน์รับจบนะครับ10 ไร่นะครับเดี๋ยวย้ายใส่เจ้า มันม่วงไปแล้วกันนะครับสำหรับเทรลเลอร์ของเรานะครับผม Isuzu นะฮะนี่เลย นะครับ พอดีมีน้องๆนะครับผมขอมาอยากดูรถเกี่ยวนะครับนี่เลยผมก็ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรนะก็มาเกี่ยวข้าวแล้วกันนะครับผม นี่เดี๋ยวจะพามาเกี่ยวข้าวตรงนี้นะครับ เป็น แปลงที่30นะครับตรงนี้นะประมาณ10 ไร่นะแบ่งครึ่งนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันจะเกี่ยวยากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราย้ายรถเกี่ยวนะครับผมขึ้นเทรลเลอร์นะครับผมไป นี่ครับ เอามาเคาะฝุ่นสักหน่อยนะครับจอดโอ้โหแรมปีเลยนะครับคันนี้ จอดนานมากนะครับผมเพิ่งได้เอามาขับนะฮะ นี่เลยครับผมเอามาเคาะฝุ่นเคาะสนิมบ้างนะครับ นี่อันนี้เราพับร่มมานะครับผมจะเล่นแบบพับร่มนะนี่เลย พับร่มได้นะครับ นั่งตากแดดอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถอยไปตั้งหลักหน่อย ปึ๊บแล้วทำไมมันขึ้นรถเกี่ยวเราไม่ได้นี่เมื่อกี้ยังขึ้นได้อยู่เลย นะครับ เอาแล้วมันเล่นตลกกับเราอีกแล้วนี่ รถเกี่ยวแรงไม่มีหรือเปล่านี่ เอา โอ้ผมเหลือเชื่อเลยครับผมที่แรกมันขึ้นได้อยู่นะ เอาแล้วรถเกี่ยวเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย กว่าจะขึ้นได้นะครับผม แหม ไม่ได้ขับนานก็อย่างนี้แหละนะครับไม่ได้แบบอุ่นเครื่องนาน นะครับผม โอ้เหมือนรถจะมีปัญหานะเนี่ยนะครับ เข้าอู่ด่วนเข้าอู่ด่วน นี่ครับ โอ้คันเดียวเต็มเลยอ่ะ โอเค standby ครับผมพร้อม อันนี้มันรัดเชือกไม่ได้นะ เดี๋ยวบันไดขึ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปที่หน้างานเลย นะครับ ปึ๊บนี่โอ้พอดีเป๊ะครับ ไปครับผมวันนี้เอาตัวแรงไป นะครับ ตัวแรงตัวแรง โอ้ควันดำมากเลย อันนี้รถเกี่ยวมันจะเบากว่าพวกรถไมคโครนะครับ ก็น่าจะขับง่ายกว่านะ รถไมคโครนี่มันหนักครับรถเกี่ยวมันค่อนข้างที่จะเบากว่า เยอะเลยนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวดูแผนที่สักหน่อยครับว่าไปทางไหน รู้สึกว่าต้องเลี้ยวขวานะ เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองครับมาหากินในเมือง ปกติอยู่แต่นอกเมืองครับผม อยู่นอกเมืองนี่แบบไม่ค่อยมีงานนะ ฮะไม่ค่อยมีงาน เอาละเดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ครับ อันนี้ย้ายมาไม่ไกลเท่าไหร่นะย้ายมาใกล้ๆครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้ว ก็เลี้ยวขวาครับผม นี่ครับ แปลงด้านหน้านี้เลยนะครับนี่เลยนี่เลย นี่เลยครับผมโอ้โหมีแต่ต้นไม้นะเป็นต้นอะไรไม่รู้เนี่ยต้นสะแบง น่าจะเป็นต้นสะแบงนะสูงๆแบบนี้ นะครับ โอ้โห สิ่งนิดหน่อยครับสิ่งนิดหน่อยอันนี้เราจะลงไปได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าจอดรถเกี่ยวไว้เอ้ยไม่ใช่จอดเทรลเลอร์ไว้ด้านนอกดีกว่า นะฮะ รถเทรลเลอร์เราก็จะซิ่งไปไหนก็ไม่รู้นี่ เอาละ เดี๋ยวเอารถเกี่ยวลงครับเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละ นี่วันนี้ลุยคนเดียวครับไหวชิว วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนครับผม ขออนุญาตเปิดผ้าใบวิ่งแล้วกัน เปิดร่มเปิดร่ม โอ้ดูทางลงดิ อันนี้รถขนข้าวเราจะลงไปได้หรือเปล่านี่นะครับ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ยผมว่านะ ทางชันนะครับผม โอ้ลงมานี่แบบลึกมากครับ เดี๋ยวเปิดอุ้มครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกี่ยวกันเลย ต้นไม้เยอะครับต้นไม้นะฮะ ไปเลยครับผม เล่นเก็บขอบก่อนเลย นะครับ ผมว่าผมเปิดร่มดีกว่า ผมรู้สึกว่าร่มเนี่ยมันบังเอ้ยมันบังอันเนี้ยมันบังไอ้อะไรวะเขาเรียก บังปากเกี่ยวผมอ่ะนะฮะ โอเค แบบนี้ค่อยดีหน่อยนะครับมองชัด เดี๋ยวรถขนข้าวครับค่อยเอามาทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเกี่ยวให้มันเต็มอุ้มก่อนนะครับ รถเกี่ยวเอาไป โมมาใหม่นะครับผมเอาไป modify มา ทำสีมาใหม่ นะครับ สีเลดตัดดำตัดเหลืองนะ เดี๋ยวให้AI ขับบ้านคันหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาอีกคันดีกว่า สองคันน่าจะเสร็จไวกว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าAI เราเนี่ยมันจะแบบขับรู้เรื่องไหมนะ มาแล้วครับผมวรพจน์อีกคันนะครับ นี่เลย หนูมันขับไปนู่นแล้ว <laughs> มันจะขับรู้เรื่องหรือเปล่ามันก็ไม่รู้นะครับผมมันจะวิ่งขึ้นบนอันนั้นก็ไม่รู้ นะครับ เอาต่อปากเกี่ยวกัน เดี๋ยวคันนี้เราขับเองนะครับ มา ให้ลูกน้องขับคันหนึ่งน่าจะขับรู้เรื่องอยู่นะครับแต่ตอนนี้มันกำลังพุ่งมาทางเราแล้วเดี๋ยวเราหนีดีกว่า ครับ <laughs> เกี่ยวใกล้กันไม่ค่อยดีครับผม เกี่ยวใกล้กันไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวตีกันนะครับ เดี๋ยวตีกันเดี๋ยวตีกัน เราจะเกี่ยวอ้อมๆดีกว่านะครับเกี่ยวอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้แหละ สูตรใครสูตรมันนะครับ เหมือนมันจะเกี่ยวรู้เรื่องอยู่นั่นแหละ แต่ต้นไม้เยอะไปหน่อยนะไม่รู้ว่าเวลามาเจอต้นไม้เนี่ยมันจะแบบมันจะหยุดให้หรือเปล่า หรือไม่ก็วิ่งชนนะ แต่ต้องรอดูครับ อันนี้เรารับมาไล่ละพันเลยครับผม ต้นไม้เยอะฮะ ไปตามขอบก่อนครับเก็บตามขอบ ตามขอบนี้คือแบบมันจะเก็บยากกว่าเพื่อนนะครับ เก็บยากมาก นี่มาแล้วมาแล้วอันนี้เราไปขวางทางมันไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> โอ้เกือบชนกันครับ ชน โอ้เรียบร้อยครับ ชนกันจนได้นะ เอ้ยขับไปดูเลยว่ะ ถอยไปไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วถอยยาวด้วยนะ แปลกๆเว้ย นะครับ เราเล่นถอยยาวเลย เดี๋ยวเกี่ยวข้าวให้หมดครับเดี๋ยว อันนี้เรามีหน้างานแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้เอาดินมาถมนะครับตอนนี้ไปฟาร์มรถมานะครับผมฟาร์มรถมาหลายคันเลย นะครับ ฟาร์มรถมาหลายคันนะครับเดี๋ยวเอามาถมที่ครับในนาตรงนี้นะ ถมที่ทำเถียงนาครับ นี่พอดีเลยเนี่ย เห็นไหมเราเจอต้นไม้แล้ว ตรงต้นไม้นี่จะเก็บยากนิดนึงครับ เดี๋ยวนั่งมุมมองคนขับสักหน่อย เพื่อความสมจริง โอ้มี40ดีกรีด้วยนี่ ครับผม มีกระติกน้ำด้วยนะนี่รถเรานะครับซื้อน้ำแข็งใส่นะฮะ <laughs> ครับพกมาพร้อมนะครับคันอื่นไม่มีนะมีคันนี้คันเดียว โอ้10 ไร่เราวันนี้จะเสร็จไหมเนาะวันนี้ ลูกน้องเราเพิ่งได้ประมาณ 3-4 แถวนะแต่เกี่ยวเร็วอยู่ แต่ว่ามันเกี่ยวไม่สุดนะ ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน แล้วทำไมไม่เกี่ยวให้สุดเนี่ย เนี่ยดูดิเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเนี่ยอ๋อเจอต้นไม้อ๋อ <laughs> เจอต้นไม้มันวิ่งกลับนะครับ โอ้ฉลาดว่ะ ลูกน้องเรานี่แบบก็ฉลาดเหมือนกันนะครับ ทิ้งงานไว้ให้ลูกพี่มันเก็บนะฮะโอ้โห เจอต้นไม้นี่หลบไม่เป็นเลยครับผมวิ่งกลับอย่างเดียว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บงานนะครับ เก็บงานนะครับผม ต้นไม้เยอะครับผมเกี่ยวยากนะฮะก็เลยแบบต้องเรียกแพงหน่อย นะครับจะได้คุ้ม ต้นไม้ก็เยอะจัดเลย ต้องเก็บงานตรงที่ลูกน้องเราเกี่ยวนะครับ เกี่ยวไม่ได้นะฮะ ต้องเก็บงานตรงนี้ออกก่อน โอ้ถ้าเป็นแบบงานโล่งๆนะแบบเกี่ยวแป๊บเดียวเสร็จอะนะฮะ ตรงนี้รกไปหน่อยนะ ต้นสะแบงครับ ส่วนมากมีแต่ต้นสะแบง มีแต่ต้นสะแบงนะครับ ตรงนี้ เราก็เก็บเกี่ยวไม่หมดนะ ตามขอบๆด้านข้างนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้แบบเจ้าของนาเอาเกี่ยวมาเล็มเอา อีกเยอะเลยครับผม อันนี้ข้าวยังไม่เต็มอุ้มเลยนะฮะ นี่ขนาดเกี่ยว2คันนะเนี่ย เดี๋ยวข้าวไม่หมดนะครับ ใครบอกให้มันแบบต้นไม้เยอะเนาะ โอ้ลูกน้องเราเจอต้นไม้นี่ถอยอย่างเดียวเลยครับผม โอ้โห โอ้ดูมันถอยครับ ไม่รู้ว่ามันจะถอยไปไหนนะ ดูดิ โอ้โห โคตรเหลือเชื่อเลยนะ อันนี้ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากของจริงนี่ นะฮะ โอ้ถอยหลังแล้วก็เกี่ยวออกมาครับ แล้วยังไงต่อ ถอยแล้วเดินหน้าครับ ถอยแล้วเดินหน้า เดินหน้าแล้วก็ยังไงต่อ <laughs> อ๋อเลี้ยว เพื่ออะไรเนี่ยครับผม อ้าว แล้วทำไมมันดับอ่ะ อ๋อ มันจอด อันนี้เราก็รอให้มันเกี่ยวไปก่อนนั่นนี่ ผมก็ไม่รู้ว่ารอไปเพื่ออะไร <laughs> โอ้ ตายแบบนี้ ไปก่อนแล้วกันครับผม มาแล้ว แล้วมันข้ามเลนข้ามอะไรมาไม่รู้นั่นน่ะ มั่วซั่วไปหมดเลย ไม่ได้เรื่องเลยนะนี่ อ้าวชนต้นไม้นะฮะสงสัยไม่พ้นมือเราอีกแล้ว โอ้เก็บงานไม่ เอ้าชิบหายแล้ว อ้าวมันเด้งลงรถเลย ผมต้องซื้อรถใหม่แล้วแหละ พอดี เมื่อกี้ไปหมุนรถนะครับ รถบัส ผมต้องซื้อรถ2รอบเลยนี่ โอ้รถเสียครับผมไม่ได้ใช้นาน พังนะครับผมพังคานาเลย พังคามือพังคาตีนเลยครับผม ไม่เป็นไรครับเรามีคันใหม่ <laughs> โอ้พังของแท้นะฮะ อันนี้ ข้าวก็ยังอยู่ในอุ้มอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอารถมาลากเอานะฮะ พังครับพัง แล้วลูกน้องเราเป็นยังไงบ้างไม่รู้นั่น หนีงานซะแล้วนะครับ โอ้ไม่ไหวเลยแบบนี้ โอ้ลูกน้องเราหนีงานนะนี่ เดี๋ยวไปดูก่อน อาการมันเป็นยังไงนี่ โอ้หายจ้อยเลย นะครับ มันไม่เกี่ยวให้เราอะ <coughs> ว่าต้นไม้มันเยอะเกินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้เป็นผู้หญิงขับให้ผู้ชายขับ ไปลุยกันต่อครับผมเปลี่ยนคนใหม่ขับนะคนเก่าน่าจะไม่ได้เรื่องนะ หนีงานเลยครับผมเจองานยากนะ <laughs> เราก็ตามเก็บนะฮะตามเก็บตาม ร่องต้นไม้นะครับ แต่คันนั้นน่าจะไปสวรรค์แล้วแหละนะครับสำหรับเครื่องยนต์ เดี๋ยวจะได้เอารถไถมาลากเอาอยู่ไม่รู้ว่าจะลากได้หรือเปล่า แน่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 ถอยมาแล้วถอยมาแล้วจะไปยังไงนั่น อันนี้เพิ่งได้ ถึงครึ่งหรือยังนี่ ไม่น่าถึงครึ่งนะ โอ้ลูกน้องเรามาสไตล์เดิมอีกแล้วครับ สงสัยต้องไปหาจ้างคนอื่นมาขับแล้วแหละ ลูกน้องเราไม่ไหวนะ ดูดิขับอะไรก็ไม่รู้จริงๆมันก็เหลือไม่เยอะนะครับเหลือนิดเดียว นะฮะตอนนี้ โอ้เสร็จหรือเปล่าเนาะเสร็จหรือเปล่าเนาะ ต้นไม้เยอะด้วย โอเคครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็อาจจะเกี่ยวไม่เสร็จนะ เดี๋ยวปล่อยให้ลูกน้องเราเกี่ยวไปพลางๆแล้วกันนะครับ นี่เลย ลูกน้องคนขยันของเรานะ ลูกน้องดีเด่น นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม